อยู่ดีๆอาจารย์เบียร์มาพูดอย่างนี้ได้ยังไง มาบอกว่า เกจิที่สังขารไม่เน่าไม่เปื่อยไม่แตกต่างอะไรกับซากแมวซากหมาที่ไม่เน่าไม่เปื่อยครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่แตกต่างเดี๋ยวผมจะไล่รายชื่อเกจิที่ผมเคยไปกราบสังขารท่าน มีหลายองค์ครับประมาณเกือบสิบองค์แต่ว่าผมจำไม่ได้อยู่สององค์ส่วนองค์ที่จำได้มีองค์ไหนบ้างเดี๋ยวจะ เอาทีละองค์เลยนะครับ องค์แรกเลยคือหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมองค์นี้ผมไปหลายครั้งมากเนื่องจากว่ามีความศรัทธาท่านมากเป็นพิเศษนะครับวัตถุมงคลที่คอที่ใช้ ก็จะมีหลวงปู่หนูวัดทุ่งแหลมติดอยู่ด้วยหนึ่งองค์เสมอ อ่าท่านมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องตำรับของหนุมาน องค์ที่สองก็จะเป็นพระราชบุรีเหมือนกัน คือหลวงพ่อสง่าวัดบ้านหม้อนะครับองค์นี้จะโด่งดังเรื่องหุ่นพยนต์ผมเคยไปกราบท่านอยู่ประมาณสักครั้งสองครั้งนี่แหละส่วนองค์ที่สามผมได้ไปกราบตอนที่เข้าไปเอาวัวธนูนะครับน่าจะไปสักสองครั้งเหมือนกันองค์นี้ท่านจะอยู่ที่ จังหวัดนครปฐมนะครับท่านคือหลวงพ่อพุธแห่งวัดกลางบางพระ คราวนี้ข้ามมาที่จังหวัดอยุธยาบ้างที่ผมได้มีโอกาสไปกราบสังขารก็คือหลวงปู่ทิมวัดพระขาวส่วนตัวจะชอบเก็บพระปิดตาของท่าน มีปาฏิหาริย์เยอะครับเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิมแห่งวัดพระขาว องค์ถัดมา เป็นทางผ่านตอนขับรถกลับบ้านนะครับ ท่านคือหลวงพ่อคล้อยแห่งวัดถ้ำเขาเงินอำเภอหลังสวนพี่โบอยู่สุราษฎร์ธานีอำเภอท่าฉางเพราะฉะนั้นขับยังไงก็ต้องผ่านวัดท่านล่ะครับเคยเข้าไปกราบสังขารท่านมาครั้งหนึ่งกับเพื่อนมิกเพื่อนไข่ จัดเป็นเกจิสายเขาอ้อองค์เดียวนะครับในยุคก่อนที่คงสังขารไว้ และและและองค์สำคัญอีกองค์หนึ่งองค์นี้เป็นพระในอำเภอท่าฉางครับ เป็นอำเภอบ้านเกิดของคุณแม่ผมเอง มีชื่อเสียงโด่งดังครับอำเภอครับจังหวัด ท่านคือหลวงปู่แบนแห่งวัดท่าเคยครับองค์นี้ผมก็ไปกราบที่วัดมาสังขารไม่ได้อยู่ในโลงแก้วแต่ว่าจะอยู่ในโลงที่เป็นเนื้อปูนแล้วนะครับ จะมองไม่เห็นสังขารท่าน ต่างกับทุกองค์ที่กล่าวมาขั้นต้นที่เข้าไปก็จะเห็นสังขารหมด และองค์สุดท้ายเท่าที่จำได้ คือหลวงพ่อโอภาสี หลวงพ่อโอภาสีเนี่ยท่านอยู่ใกล้ๆกับสถานศึกษาของพี่โบเลยคือพี่โบเรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าธนบุรีนะครับไอ้สมัยเรียนเนี่ยไม่รู้เลย ว่ามีวัดของท่านอยู่ใกล้ๆแล้วเนื่องด้วยสมัยนั้นเนี่ยสมัยเรียนผมก็ยังบ้าวิทยาศาสตร์อยู่นะครับนับถือฝรั่งเป็นพ่อ <laughs> โอกาสที่จะมาดูเรื่องทางพุทธก็เลยน้อยครับ คราวนี้มาดูกันนะครับว่าสังขารเนี่ยแตกต่างกันอย่างไร ไอ้เจ้าเอ๋เพื่อนผมเนี่ยมันบอกเลยว่าตั้งแต่โครโมโซมตั้งแต่ยีนตั้งแต่ ดี เอ็น เอ ของคนกษัตริย์ก็แตกต่างกันแล้วครับ รวมทั้งพระเกจิเหล่านั้นท่านได้ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ทำให้เกิดการฟอก ของพลังปราณ หลายคนก็สงสัยนะครับว่าอำนาจจิตที่เรานั่งสมาธิมันอยู่กันที่ไหนมันจะสะสมไว้ที่สมองครับ โดยเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์กระดูกก็จะถูกฟอกจนกลายเป็นพระธาตุแต่ในระหว่างที่พระเกจิเดินทางไปสู่การเป็นพระอรหันต์นั้น บางทีก็ยังไม่สามารถเป็นได้ง่ายๆเพราะฉะนั้นเมื่อท่านยังเป็นไม่ได้ง่ายๆความเปลี่ยนแปลงที่เราเห็นท่านก็จะคงสังขารไว้ แต่ว่าก็ต้องให้เข้าใจนะครับว่าในยุคหลัง มีลูกศิษย์บางคนหัวใส ก็มีแนวคิดที่จะนำสังขารของครูบาอาจารย์ ไว้หาผลประโยชน์อันนี้ก็มีผมไม่เถียง แต่พระเกจิที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ ไม่มีองค์ไหนหรอกครับที่เป็นไปอย่างที่ว่า ท่านคงสังขารไว้เพื่อรักษาวัด เพื่อรักษาศรัทธาให้เรายังเข้าไปกราบท่านให้ท่านผู้ฟังลองคิดดูตัวผมอยู่กรุงเทพนะครับ ทำไมผมถึงต้องด้านด้นไปกราบหลวงปู่หนูที่วัดทุ่งแหลมวัดทุ่งแหลมอยู่ถึงอำเภอสวนผึ้งเรียกได้ว่าไปเช้ากลับเย็นในออกเช้ากลับมืดพอดีครับ ด้วยความศรัทธาผมบอกเลยเพราะฉะนั้นบางอย่างที่อาจารย์เบียร์พูดที่ดีเราก็เชื่อนะครับ แต่ว่าอะไรที่พิจารณาแล้วดูว่ามันไม่น่าเชื่อถือเราก็ไม่เชื่อครับให้อาจารย์เบียร์ว่าไปแต่อาจารย์เบียร์คนเดียวก็แล้วกัน ส่วนคุณแพรรี่ที่มาเข้าข้างอาจารย์เบียร์เนี่ย อ้างว่าไง อ้างว่าโอ้ยองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยังเผาได้เผาไม่เลยแล้วเกจิเนี่ย จะไปศักดิ์สิทธิ์กว่าองค์สัมมาได้ยังไงดูดูคุณแพรรี่ก็แหม่ช่างเข้าข้างกันจริงๆเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะจัดให้คุณแพรรี่สักคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่ององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าทำไม ท่านจะต้องให้เตโชธาตุเผาสรีระสังขารเพราะว่าเกิดง่ายๆนะครับ ถ้าองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายังเป็นสังขารอยู่เนี่ยกษัตริย์ตีกันตายครับแย่ง เพราะว่าแม้แต่พระธาตุเนี่ยก็ยังแย่งกันเลยเดี๋ยว จะจัดอีกสักคลิปหนึ่งนะครับจะมีรายละเอียดแต่ว่าเนื้อหลักใหญ่ใจความก็อย่างที่พูดตอนท้ายคลิปนี่แหละครับวันนี้ลาไปก่อนทุกท่านสวัสดีครับ